สวัสดีครับ ผมนายปรัญชา มูลหาวิเศษ นักศึกษาภาคพิเศษ ปวส ไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมจะมาทำรายงานเกี่ยวกับ PLC PLC คืออะไร PLC คือ Programmable Logic Controller เป็นอุปกรณ์ควบคุมการทำงานของเครื่องจักร หรือกระบวนการทำงานต่างๆ โดยมีไมโครโปรเซสเซอร์เป็นมันสมองที่สั่งการที่สำคัญ PLC จะมีส่วนที่เป็น Input Output ที่สามารถต่อออกไปใช้งานได้ทันที ตัวตรวจวัดหรือสวิตช์ต่างๆ จะเข้าทาง Input ส่วน Output จะใช้ต่อออกเพื่อควบคุมการทำงานของระบบหรืออุปกรณ์ หรือเครื่องจักรที่เป็นเป้าหมาย เราสามารถสร้างวงจรหรือแบบควบคุมได้โดยการป้อนเป็นโปรแกรมคำสั่งเข้าไปใน PLC นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่น ๆ เช่น อุปกรณ์อ่านบาร์โค้ด เครื่องพิมพ์ ซึ่งในปัจจุบัน ปัจจุบันนอกจากเครื่อง PLC จะใช้งานแบบเดี่ยว แล้วยังสามารถต่อ PLC หลาย ๆ ตัวเข้าด้วยกัน หรือเรียกว่า Network เพื่อควบคุมการทำงานของระบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยจะเห็นได้ว่าการใช้งาน PLC มีความยืดหยุ่นมาก ดังนั้นในโรงงานอุตสาหกรรมต่าง ๆ จึงเปลี่ยนมาใช้ PLC มากขึ้น Programmable Logic Control เป็นอุปกรณ์ชนิด Solid State ที่ทำงานแบบ Logic การออกแบบการทำงานของ PLC จะคล้ายหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ จากหลักการพื้นฐาน PLC จะประกอบด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่า Solid State เพื่อทำงานและตัดสินใจแบบ Logic PLC ใช้สำหรับควบคุมกระบวนการทำงานของเครื่องจักรและอุปกรณ์ในโรงงานอุตสาหกรรม การใช้ PLC ควบคุมเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆ ในโรงงานอุตสาหกรรมจะมีข้อได้เปรียบกว่าการใช้ระบบของรีเลย์ ซึ่งจำเป็นจะต้องเดินสายไฟหรือที่เรียกว่า ฮาร์ดไวร์ ฉะนั้น เมื่อมีความจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนระบบการผลิตหรือลำดับการทำงานใหม่ก็ต้องเดินสายไฟใหม่ ซึ่งเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายสูง แต่เมื่อเปลี่ยนมาใช้ PLC แล้วการเปลี่ยนกระบวนการผลิต หรือลำดับการทำงานใหม่ นั้นทำได้โดยการเปลี่ยนโปรแกรมใหม่เท่านั้น นอกจากนี้แล้ว PLC ยังใช้ระบบ โซลิดสเตท ซึ่งน่าเชื่อถือกว่าระบบเดิม การกินกระแสไฟน้อยกว่า และสะดวกกว่าเมื่อต้องการขยายขั้นตอนการทำงานของเครื่องจักร โครงสร้างของ PLC PLC เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับใช้งานอุตสาหกรรม PLC ประกอบด้วยหน่วยประมวลผลกลาง หน่วยความจำ หน่วยรับข้อมูล หน่วยส่งข้อมูล และหน่วยป้อนโปรแกรม PLC ขนาดเล็กประกอบด้วยทั้งหมดของทั้งหมด PLC จะรวมกันเป็นเครื่องเดียว แต่ถ้ามีขนาดใหญ่สามารถแยกออกเป็นส่วนประกอบย่อยๆได้ หน่วยความจำของ PLC จะประกอบด้วยหน่วยความจำแรมและรอม หน่วยความจำชนิดแรมทำหน้าที่เก็บโปรแกรมของผู้ใช้ และข้อมูลสำหรับใช้งานในการปฏิบัติงานของ PLC ส่วนรอมทำหน้าที่เก็บโปรแกรมสำหรับใช้ในการปฏิบัติงานของ PLC ตามโปรแกรมของผู้ใช้ รอมสามารถโปรแกรมได้แต่แต่ลบไม่ได้ ถ้าชำรุดแล้วซ่อมไม่ได้ครับ การใช้ PLC ในการควบคุมมอเตอร์ การควบคุมมอเตอร์ ในการใช้ PLC ควบคุมมอเตอร์นั้นเป็นวิธีการควบคุมโดยโปรแกรม การติดตั้งการควบคุม โดยการแปลงวงจรควบคุมเป็น Ladder Diagram และป้อนให้ PLC เพื่อส่งผลการทำงานของโปรแกรมออกทางเอาต์พุตของ PLC ไปควบคุมคอนแทคเตอร์ในการในวงจรกำลัง และคอนแทคเตอร์ควบคุมมอเตอร์ตามลำดับ มอเตอร์จะถูกควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เช่น การควบคุมเชิงตรรกะชนิด โซลิดสเตท หรือเครื่องควบคุมเชิงตรรกะที่สามารถโปรแกรมได้ PLC เพื่อควบคุมและจัดการแรงบิดความเร็ว การงานหรือพลังงานที่ส่งออกขึ้นอยู่กับการใช้งานของมอเตอร์ ตัวควบคุมมอเตอร์อาจมีคุณสมบัติมากมายในการควบคุมมอเตอร์ ซึ่งอาจรวมถึงแต่ไม่จำกัดเฉพาะการเรื่องเฉพาะการเริ่มทำงาน การหยุดทำงาน การป้องกันและ การป้องกันกระแสเกิน การป้องกันโหลดเกิน การหมุนกลับ การเปลี่ยนความเร็ว การปรับตำแหน่ง การหมุนกลับเฉียบพลัน หรือแม้แต่การควบคุมลำดับ โดยตัวควบคุมมอเตอร์นั้นมีตั้งตั้งแต่ชนิดพื้นฐานจนไปถึงซับซ้อน ผมนายปรัญชา มูลหาวิเศษ นักศึกษาปวสภาคพิเศษ ไฟฟ้ากำลัง ขอจบรายงานเรื่อง PLC แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ